สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีแหละครับ มื้อดีเนาะครับเนาะเป็นมื้อวันที่ 12 วันที่ 12 สิงหาล่ะครับ ครับ เพิ่นก็อารมณ์ดีล่ะครับมื้อนี้ครับเพิ่นส่งตัวเลขมาครับ ครับสำหรับตัวเลขครับชุดนี้จากช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับสำหรับเลขชุดนี้เป็นของชุดของเมืองนอกครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ เป็นตัวเลขมาจากเมืองนอกครับ เมืองนอกนะครับเนาะวันที่ 12ครับมื้อนี้วันแม่เนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้ส่งข้อความมาหาพ่อหาแม่ล่ะครับ ครับสำหรับลาวพัฒนาชุดนี้ งวดนี้ มื้อวันที่ 12ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น เพิ่นก็ให้มาบ่หลายตัวล่ะครับสำหรับงวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดแน่เนาะ งวดวันที่9งวดวันที่9เนาะครับเนาะ โอ้งวดวันที่9บ่ทันได้ลงนะครับบ่ทันได้ลงเนาะครับเนาะบ่มีครับเพิ่นบ่ได้ส่งมางวดวันที่9ครับ ครับสำหรับมื้อวันที่12เนาะครับเนาะเป็นมื้อดีครับสำหรับเลขรูดเลขหยังของเพิ่น เลขวิ่ง ครับ รูดไปที่3ครับ3ตัวเดียวนะครับเด้อครับ3ตัวเดียวครับสำหรับตัวเลขเมืองนอก เลข3ตัวเพิ่นจับคู่มาให้เอา3ตัวไปก่อนนะครับเนาะมี4คู่ สำหรับเลข3ตัว เพิ่นให้ไปที่ เลข3นะครับนี่ เลข3 3 4 5 3 4 5 4 9 8อันนี้เป็นเลข3ตัวครับ4 9 8แล้วก็3 3 8มีอยู่4คู่เพิ่นให้มา4คู่เลข3ตัวครับ เพิ่นให้ไปที่9 8 3ครับ9 8 3มีอยู่4คู่4หางครับอันนี้เป็นเลข3ตัวครับเลข3ตัว สำหรับเลข2ตัวเพิ่นจับมาให้6คู่ครับ อันนี้เป็นชุด ลาวพัฒนาครับ มึงเลข3ตัวนะครับเด้อครับที่นี่3ตัวเพิ่นสิจับไปที่ 33แล้วครับ เป็นเด่นมา3แล้วครับเนาะครับ34หลุด3ก็ว่าได้ครับ34 34 35ครับอันนี้เป็นเลข2ตัวเพิ่นว่ากลับเอาครับไปกลับเด้อครับเด้อครับ36 37 37 93เด่นมา3ครับเด่น3หลุดไปที่3แล้วครับเด่น3อย่างเดียวเนาะครับเนาะครับ ก็บ่หลายตัวเลยครับหน่อยๆนะครับเนาะปล่อยเลยเพิ่นว่าครับเลขด่วนเลข9ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น ครับเป็นเลขเมืองนอกเนาะครับเนาะครับ เมืองนอกครับ เอาไปจับเบิ่งนะครับเด้อครับใกล้เคียงกับสำนักใดแน่ คล้ายๆกับสำนักใดแน่ครับเพิ่นก็เพิ่งซื้อส่งมาให้ล่ะครับ เลข3นะครับเด้อนี่ครับ3เป็นลาวพัฒนาครับ วันที่12นะครับเนาะวันดีครับ ตัวกลมของเพิ่น เพิ่นกลมเด่นไปที่93ครับ93 34ครับตัวรองของเพิ่นก็มีครับ2 3 5นะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายตัวเนาะครับเนาะครับ3ตัวเพิ่นบ่เด่นให้ครับ เพิ่นว่ามาแท้ตัวนี้ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่กลมครับ ส่งมาครับ ส่งมาเป็นตัวเลขเนาะครับเนาะเพิ่นเน้นย้ำมาแบบนี้ในลักษณะนี้เนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาประจำวันที่12ครับวันที่12ทางเมืองนอกเพิ่นให้รูดไปที่3เด้อครับเด้อครับ3เต็มๆแล้วครับชุดนี้ครับ ตัวนี้มาแท้เพิ่นว่าครับเพิ่นกากบาทให้พร้อม สำหรับตัวเลขครับ เป็นเลขชุด งามๆครับเอามาตอนมาฝาก FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับกดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะครับ เอา2ตัว2ตัวเพิ่นให้มา3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8บ่มีครับมีแต่3 9 9 3ครับ กลับเอาเด้อครับเด้อครับไปกลับเอาครับ เพิ่นกลมมาให้เลข2ตัวเลข2ตัวกลมเด่นมาให้ ผมเด่นมาให้2คู่34 34 43 93 39ก็ว่าไปเนาะครับเนาะครับเอาผู้ใดมักเด้อครับเด้อครับผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขงามๆครับ ตัวเก่งของเพิ่นก็34 345นะครับเพิ่นว่าสิมาสเตทแล้วครับชุดนี้ครับ สำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขงามๆของเพิ่นครับ ก็สำหรับเด่นของเพิ่นล่ะครับเด่น3นะครับเด้อครับเขียนในเบิ่งอีกก่อนครับ อันนี้เป็น3เด่น3ไปเลยครับเด่น3เนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นตัวเลขงามๆนะครับเด้อเลขหน่อยๆปล่อยเลยเพิ่นว่าครับ ย่าน FC บ่ทันเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขก็มี6คู่6คู่กับ4หางแหละครับ เลข3ตัวเพิ่นให้มาหลายแหน่จักหน่อยครับ มักก็จังจัดเอาเด้อครับเด้อครับจับเอา330ก็งามอยู่ครับ330นะครับ ตัวเลขตัวนี้ครับ พิจารณาเบิ่งครับอันนี้เป็นความคิดของทางช่องหรอกครับ ทางแอดเองเนาะครับเนาะครับ ก็งามมากทุกตัวแหละครับสำหรับตัวเลข36 37ก็งามครับ ครับ มันๆโชคๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อครับสำหรับมื้อแลงครับ อันนี้ส่งตรงครับ ส่งตรงจากเมืองนอกล่ะครับ ของแท้ครับของแท้ สุดยอดครับ3ตัวแตกเพิ่นว่าครับงวดนี้3ตัวแตกเอาไปเลยครับ จับไปเลยเนาะครับเนาะ3ตัวแตก ครับ983 983ก็งามครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มัก ในทางตัวเลขครับ ครับพอได้ค่าข้าวต้มขนมครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับบ่มีอิหยังมากมายครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ มอบ แก่พี่แก่น้องสุผู้สุคนล่ะครับ ในวันแม่เนาะครับเนาะครับอ่ะพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ